ดีครับผมพระบ้านยอดนิยมยามค่ำนะครับ ได้ของเก่าๆนะครับเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับ EP ที่ 341 นะครับ คลิปนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมและสนใจรายการไหนติดต่อกันเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ตามนี้เลยนะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ชมภาพเพิ่มเติมทางไลน์นะครับพระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆนะครับ มาใหม่ๆครับ ไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน QR code เข้าไลน์นะครับ EP ที่ 341 นะครับ คลิปนี้นะครับ พระเก่าๆที่สวยแปลกๆชมพระลพบุรีนะครับ สนิมแดงอีกหนึ่งรายการนะครับ องค์นี้เป็นพระหูยานครับ เก่าๆสวยๆสนิมเก่าจัดนะครับ สุดยอดพระกรุนะครับ ยอดนิยมนะครับพระหูยานลพบุรีสนิมแดงครับ ผ่านการใช้น้อยนะครับ ส่วนที่โดนสัมผัสก็จะขึ้นสนิมแดงเก่าจัดครับ สุดยอดพระสายเหนียวเมืองลพบุรีนะครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงลพบุรีครับ พระหูยาน วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ จังหวัดลพบุรี ท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ พระเก่าๆยอดนิยมนะครับ สุดยอดพระกรุของประเทศไทยนะครับ พระหูยานลพบุรีครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จเก่าโบราณบ้านๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ ของดีค่ำนี้ครับ พระสมเด็จ พระองค์นี้มีรอยเลี่ยมใช้เก่านะครับ มีรอยลงรักปิดทองด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็จะมีตาสัญลักษณ์นะครับ เป็นลวดลายไทยนะครับ เก่ามากครับ พระสมเด็จ เนื้อที่สวยครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ สวยเก่างดงามครับ ลงรักปิดทองเก่า องค์ที่หนึ่งต่อไปเป็นองค์ที่สองนะครับ มาใหม่นะครับ เผื่อเจอท่านที่สนใจนะครับ สุดยอดพระ อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ พระสมเด็จเก่าสวยองค์ที่สองครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆตามนี้เลยนะครับ ชื่นชอบรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ พระสมเด็จเก่ายอดนิยมครับ องค์ที่สอง มีคราบเก่าๆสวยๆนะครับ เนื้อแห้งมากๆครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ องค์ที่สอง ต่อไปก็เป็นองค์ที่3ของรายการนะครับ เป็นพระสมเด็จ อกตันนะครับ6ชั้นอกตันวัดเกตชโยครับ สภาพผ่านการใช้มาบ้างนะครับ แต่เนื้อเก่าจัดครับมีน้ำหนักนะครับ พระสมเด็จบ้านๆยอดนิยมนะครับ องค์ที่3ครับ พิมพ์อกชั้น6ชั้นนะครับ อกตันนะครับ รุ่นนี้จะมี6ชั้นอกล่องกับอกตันครับ ให้ชมชัดๆนะครับคราบเก่าๆมวลสารเยอะมากครับ สวยและสมบูรณ์นะครับ6ชั้น อกตันครับวัดเกตชัยโย ได้มา2องค์นะครับ พระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ จังหวัดอ่างทอง หนึ่งในชุดเบญจภาคีนะครับ องค์ที่4ของรายการนะครับ องค์นี้นะครับ สุดยอดแห่งความเก่าและหายากมากครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ7ชั้นนะครับคราบเก่าๆสวยๆเดิมๆครับ พระสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ เป็นพิมพ์ปกโพนะครับ สวยงามเดิมๆพร้อมคราบเก่าๆครับ สุดยอดหายากนะครับ พระสมเด็จวัดเกตชัยโยปกโพครับ7ชั้นนะครับ ยอดนิยมนะครับ สวยเก่าคมชัด พร้อมกับข้าวเก่าๆเดิมๆนะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับลำดับที่4ครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่5นะครับ พระเก่าๆบ้านๆนะครับค่ำนี้ครับ องค์ที่5รายการพระสมเด็จยอดนิยมครับ ชอบใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรตามที่แจ้งนะครับ สวยเดิมและมีเสน่ห์สุดๆนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่5ครับ พระสมเด็จเก่าสวย และเนื้อแห้งสุดๆครับ ได้เก่าได้ธรรมชาตินะครับ ลำดับที่5ครับ มาใหม่นะครับ หลายรายการนะครับ สวยๆยอดนิยมนะครับ องค์ที่5ต่อไปก็มาชมตะกรุดเก่าโบราณนะครับ ตะกรุดคู่ชีวิตดอกนี้สมบูรณ์สุดๆครับ เป็นของวัดฆะมังนะครับ หลวงพ่อพิธวัดฆะมังจังหวัดพิจิตร อั่วทองเหลืองหัวท้าย มีแกนกลางนะครับ การเชื่อมก็เป็นการเชื่อมโบราณนะครับ องค์นี้จานยันอักขระครบสูตรนะครับ จานนอกนะครับ มียันน้ำเต้าตรงกลางเป็นเอกลักษณ์ครับ ต้นตำรับก็มาจากหลวงพ่อเงินนะครับ ยันน้ำเต้า ลงยันอักขระลายมือเก่าสวยเดิมนะครับ แทบจะไม่ผ่านการใช้นะครับ ตะกรุดหลวงพ่อพิธคู่ชีวิตวัดฆะมังครับ อั่วทองเหลืองหัวท้ายครับ สุดยอดความเก่าและสมบูรณ์มากนะครับเจ้าของเดิมห่อผ้าเก็บไว้อย่างดีนะครับ ดอกนี้นะครับ รักษาความสวยครับ ยันอักขระก็ครบสูตร เป็นยันตารางนะครับ แล้วก็ตุ๊กตาตรงกลางครับ สุดยอดในด้านสายเหนียวนะครับ ตะกรุดคู่ชีวิต หลวงพ่อพิธวัดฆะมังครับ ต่อไปก็มาชมพระมเหสวนนะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดงครับ สุดยอดหายากนะครับ นานๆจะเจอสักองค์ครับ ซึ่งเป็นพระกุยอดนิยมของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ พระมเหสวนสองหน้า พร้อมกับข้าวเก่าๆสวยๆองค์นี้สนิมเก่าจัดมากๆนะครับ เป็นเนื้อยอดนิยมนะครับ สุดยอดพระสายเหนียวครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดง สนิมเต็มนะครับ เกือบทั้งองค์ครับ และงดงามมาก ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระมเหสวน เนื้อตะกั่วสนิมแดงไขขึ้นปกคลุมทั้งองค์ครับ พร้อมกับคราบเก่าๆสวยๆติดต่อเข้ามานะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ พระมเหสวนตะกั่วสนิมแดงสองหน้าครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ และหายากนะครับ กู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีครับ พระเก่าๆสวยๆยอดนิยมนะครับ ต่อไปก็มาชมพระเมตตามหานิยมนะครับ องค์นี้นะครับพิมพ์ลึกสวยคมชัด พระนางพญาพิษณุโลกครับ เก่ามากๆนะครับ มาใหม่ๆเลยนะครับ พร้อมกับคราบขี้ยุงนะครับ ติดตามองค์พระครับ แร่ลอยสวยๆเก่าๆตามซอกนะครับ จะมีคราบขี้ยุงเก่าเดิมๆนะครับ มีเสน่ห์มากๆนะครับ จะเห็นจุดขาวๆนะครับ สวยคลาสสิกครับ พระนางพญาพิษณุโลกเข่าโค้ง เมตตามหานิยมนะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ สุดยอดพระเก่าสวยบ้านๆครับ พระนางพญาพิษณุโลกเข่าโค้ง หนานะครับ ตามตำรานะครับ พระนางพญาครับ พิมพ์ลึกสวยคมชัด ต่อไปก็มาชมสุดยอดหายากนะครับ พระวัดสามปื้ม เป็นพระกรุวัดสามปื้มกรุงเทพมหานครนะครับ องค์นี้พิเศษนะครับ มีฝังพลอยนะครับ สร้างในกรณีพิเศษและบรรจุกุวัดสามปื้มกรุงเทพครับ สุดยอดหายากนะครับ เป็นพระเนื้อผง ลง ลักลงทองเก่าครับ หนาสวยนะครับ กุวัดสามปื้มครับ มีแร่นะครับ ฝังตามองค์พระครับ หนึ่งเดียวนะครับ สุดยอดหายากนะครับ พุทธคุณครอบจักรวาลครับ วัดสามปื้ม ต่อไปก็เป็นล็อกเก็ตนะครับ เสด็จพ่อร.9นะครับ สวยงามและสมบูรณ์มากๆครับ เผื่อท่านใดอยากได้ไปเก็บสะสมนะครับ มีเข็มกลัดด้านหลังนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ สวยสมบูรณ์นะครับ เหมารวมมานะครับ กับรายการพระเครื่องครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ ต่อไปก็เป็นพระเศียรโล้นสะดุ้งกลับนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมครับ กลับร้ายกลายเป็นดีนะครับ สะดุ้งกลับเนื้อดิน จานยันเปียกด้านหลังนะครับ สุดยอดความเก่าสวยสมบูรณ์ครับ เศียรโล้นนะครับ สะดุ้งกลับเนื้อดินหลวงปู่บุญครับ ยุคโบราณนะครับ น่าจะประมาณปี 2440 กว่าๆครับ เนื้อดินเศียรโล้นสะดุ้งกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับ ต่อไปก็มาชมหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ปี 05 นะครับ ก็เป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้นะครับ ปี 05 หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีครับ ไข่ขึ้นสวยเก่ามากครับ เป็นพระเนื้อว่านนะครับ เดิมๆนะครับ มีรูเสียบงัดออกจากแม่พิมพ์ครับ หลวงปู่ทวดปี 05 ครับ สุดยอดหายากนะครับ เนื้อสวยเดิมนะครับ เป็นพระยอดนิยมและประสบการณ์สูงครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี 05 วัดช้างให้นะครับ จังหวัดปัตตานีครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จนะครับ เนื้อเทาดำนะครับ สวยงามมากนะครับ องค์ไม่โตนะครับ พระสมเด็จบ้านๆเก่าๆได้หนานะครับ เนื้อเทาดำและมวลสารเยอะมากครับ พระสมเด็จเนื้อเก่าสุดๆครับ สวยเดิมนะครับคราบความเก่าสวยๆมาใหม่ๆครับ ช่วงท้ายรายการนะครับ ปิดท้ายรายการนี้กันด้วยพระขุนแผนไข่ผ่าซีก เป็นเนื้อกระเบื้องเคลือบนะครับ สุดยอดหายากครับ กูวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ พระขุนแผนเนื้อกระเบื้องเคลือบเขียว เป็นเขียวไข่กานะครับ มีแตกลายงานะครับ เมตตามหานิยมสุดยอดครับ พระขุนแผนไข่ผ่าซีก แตกลายทั้งองค์นะครับ สวยงามมีเสน่ห์สุดๆครับ พระขุนแผนยอดนิยมนะครับ เป็นพระเก่าโบราณนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระขุนแผนไข่ผ่าซีก วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ จังหวัดอยุธยา สุดยอดพระเก่าสวยบ้านๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ หลากหลายรายการครับ ชอบใจรายการไหนก็ทักกันเข้ามานะครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม